สวัสดีและสุขสันต์วันแม่แห่งชาติค่ะ ขอให้คุณแม่ทั่วหล้า สุขทั้งกายใจและห่างไกลโควิดนะคะ
Okay.
ถือเอาฤกษ์งามยามดีวันนี้ หมูกี้ Story Official ของเรา ภูมิใจเสนอ หนังสือเสียงหรือ Audio Book ในรูปแบบของนิยายรักโรแมนติก เรื่องแรกของทางช่อง ในนามปากกา ตามตะวัน ชื่อเรื่องว่า ปิ๊งรักสาววัยทีน เรื่องราวของนักศึกษาพยาบาลวัยทีน ผู้คร่ำเคร่งกับการเรียนเป็นหลัก ความรักไม่สนใจ และชายหนุ่ม ผู้โดนหักอกจนหมดศรัทธากับคำว่ารักแท้ จนเขาเข็ดขยาดกับเรื่องผู้หญิง และหอบหัวใจช้ำรักจากเมืองใหญ่มาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายที่บ้านเกิด จนเมื่อได้เจอกับเธอ ชายหนุ่มกลับต้องมาตกหลุมเสน่ห์สาววัยทีนเข้าจนได้ แต่ด้วยช่องว่างระหว่างวัยและต้องรอเวลาที่เหมาะสม คืออุปสรรคที่ต้องพิสูจน์หัวใจของทั้งเขาและเธอ เมื่อหนุ่มเกษตรรุ่นใหม่เกิดมาปิ๊งรักนักศึกษาวัยใส เรื่องราวจะกุ๊กกิ๊กหวานไหวแค่ไหน จะเป็นแค่ทางผ่านหรือปลายทางของหัวใจ ขอเชิญผู้ฟังที่รักมาติดตามพร้อมๆกัน ฝากผลงานและขอกำลังใจให้นักเขียนหน้าใหม่ตามตะวันด้วยนะคะ แล้วพบกันค่ะ